ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 13 มกราคม 2567 ครับ ตัดสิทธิ์แล้วแน่ๆ 3 กลุ่มนี้อดใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ กลุ่มแรกคือคนที่มีเงินเดือนเกิน 70,000 บาทต่อเดือน จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล กลุ่มที่ 2 คือคนที่มีเงินในบัญชีเกิน 500,000 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินในบัญชีส่วนตัวหรือว่าบัญชีร่วมหากหาร 2 แล้วยังเกิน 500,000 เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีโอกาสได้รับเงินดิจิทัล กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่อายุต่ำกว่า 16 ปีณวันที่ลงทะเบียนนะครับ 3 กลุ่มนี้จะไม่ได้รับเงินดิจิทัล หากคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้อยู่ใน 3 เงื่อนไขนี้ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสได้รับเงินดิจิทัล พิมพ์หมายเลข1มาใต้ล่างได้เลยนะครับ สตางค์อยากรู้ว่ามีกี่คนนะครับที่ผ่านเกณฑ์นี้บ้าง ถ้าหากว่าคุณพิมพ์เลข1เนี่ยจะได้รู้อ๋อคุณมีโอกาสได้เงินดิจิทัล แล้วคนที่มีส่วนร่วมนะ เวลามีข่าวเกี่ยวกับเงินดิจิทัลเนี่ยสตางค์จะทำข่าว แล้วก็ส่งข่าวไปถึงหน้าจอคุณโดยไม่คิดตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมีส่วนร่วมจะได้รับข่าวฟรีเลยนะครับ อยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ